แล้วมันปิดด้วย Queen of Wands อย่างนี้นะคะว่าคุณมี คุณมี passion ที่ติดตัวมา คุณมี energy ของความรักความใฝ่ดี แล้วก็มีความกระตือรือร้นอยู่ใน soul ของคุณนะคะ ที่จะไปต่อที่จะลุยต่อ ที่จะไปหา star ของคุณแม้ว่ามันจะดูห่างไกลแต่คุณแบบคุณเงยหน้ามองอะแล้วคุณไม่ไม่อยู่ในใน action ที่แบบเออท้อแท้หรือก้มหน้าก้มตาอยู่กับอะไรบางอย่างที่มันดูเดิมๆนะคะ คุณมีความสง่าผ่าเผยและองอาจนะที่เห็นแบบนั้น energy ของคุณตอนนี้ และคุณกำลังก้าวเข้าสู่เรื่องของ soul plan ของคุณหรือ soul path ของคุณว่าจิตวิญญาณของคุณลงมาเกิดบนโลกใบนี้ เพื่อที่จะทำอะไร เพื่อที่จะได้รับอะไร เพื่อที่จะพบเจอรางวัลอะไรที่รอคุณอยู่ที่เห็นประมาณนั้นค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า